คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะเมื่อนี้แอดมินนะคะก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนามาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ เลขเด่นเลขวิ่ง เลขรูดนะคะท่านผู้ชมส่วนของเซียนใบกับเขา ทั้งอันเขาเต็มๆนะคะ ส่วนของพ่อหิ่งกับเขาตัวเลขเด่นเลขวิ่งเนาะ งวดนี้ก็มาตามต่องวดนะคะ ส่วนของแอดเขียวกระลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันไปเข้าชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะนะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวด อันนี้หลุดไปนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่เข้า บางเทื่อแอดมินก็มาเฮ็ดตัวเลขแล้ว ก็ไปหาเลขเด่นเลขวิ่งของเซียนมาเข้ากันกับสรุป เด่นหนึ่งนะคะถ่ายหนึ่งเนาะ หน่วยหนึ่งอ่ะงวดนี้เฮากะมาตามต่อนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขเด่นนะคะงวดวันพุธ วันพุธนะคะ8นะคะท่านผู้ชมเนาะมาบ่เนาะเลข8นะคะส่วนลายตัวนี้เด่น0นะคะ งวดนี้ได้เด่นวิ่งนะคะ เด่นสุดๆก็คือเลข0นะคะ เราจะหาตัว0นะคะ เด่น0เด่น0นะคะ สำหรับงวดวันพุธนะคะท่านผู้ชมเนาะ เด่น0รอง9นะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะท่านผู้ชมเนาะบางเทื่อก็บ่เข้านะคะบางเทื่อก็หลุดเนาะนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะ สำหรับ สูตร เลขเด็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดนี้แอดจะให้0ตัวเดียวแต่ว่าตัวรองก็คือ9เนาะ นะคะ01นะคะ01 09 00นะคะ เลขวันพุธกับเบิ้ลนะคะงวดนี้จะเบิ้ลตัวใดเนาะบ่เบิ้ล00นะคะ ก็มี00เนาะ ส่วนตัวรองนะคะ 9นะคะเด่นเก้าก็มี49สูตรของอัน พ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมเนาะสูตรตำอีพ่อเฮง ก็เข้าเด่นนะคะเข้าตัวเลขเด่นของเพิ่นเนาะในงวดวันที่ ที่ผ่านมานะคะเพิ่นให้เด่น8เนาะเพิ่นจอบ84เนาะ ก็ สูตรของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมก็ เข้าเด่น7นะคะเด่น7ร่องนึงนะคะเอมินก็จะไปสรุปโค้งสุดท้ายนี่ไปเอาเลขเด่นของเซียนนะคะมาประกบคู่กัน ของแต่เฮงเด่น8เนาะ นะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ จะไปตามต่อนะคะหาเซียนเนาะนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบเซียน นะคะก็ตามนะคะชอบเซียนแต่ละคนเนาะนะคะสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดวันที่28นะคะตรงกับวันพุธนะคะ เด่น ซี่ก็จะมี49นะคะท่านผู้ชม เก้าอีกอย่างละมั้ย เด่น0นะคะ19แต่ว่าวันนี้เด่นสุดๆมีอยู่2คู่เด่นนะคะสำหรับ19 49 89นะคะ เด่น0รอง9เด่นสุดๆงวดนี้ก็มี01 09นะคะ แล้วก็49 19 89เอ็มมินบ่ได้ทำสูตรให้เบิ่งนะคะเพราะว่ามันก็สูตร มีสูตรไหลเวียนแล้วก็เอาสูตรคำเสียนสูตรหลายสูตรนะคะแล้วก็ได้กำลังวันก่อนนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ไปหาเลขเด่นนะคะสำหรับเลขเด่นเด่นศูนย์วิ่งรูดนะคะ0นะคะ ถ้าเกิดเบิ้ลเนาะนะคะก็00นี่ประมาณนี้นะคะ มีอยู่6คู่เด่นนะคะ แต่ว่าไม่กับมันใจเหมือนเดิมนะคะอ่ะ0นะคะงวดนี้ให้แนวทางเลข0มานะคะจะมาหรือบ่มาเราก็รอรุ่นต่อไปนะคะส่วนตัวเลข ที่ กันเลข อันนี้เป็น3ตัวนะคะ3ตัวงวดที่ผ่านมาโอ้ยเอ็ดมินจับแตกเตียบแตก3ตัวแล้วนะคะสำหรับสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ901นะคะ901 294นะคะโอ้ย249โอ้ยเฮ็ดผิดนะคะ249เนี่ยส่วนตัวเลข3ตัวนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะ เลขเด่นนะคะ ตัวเลข0เนาะนะคะ0คูลูก็คือ0 0 0 1 9ก็มี4 9 1 9 8 9 6คู่เด่นนะคะ ส่วนเลขกำลังวันนะคะวันพุธเนาะทางเที่ยวของวันพุธนี่ศูนย์จะมาบอนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เที่ยวศูนย์นะคะ มีศูนย์แล้วก็เคยตองสองมาแล้ว3ตัวนะคะ มี ร่องลงมามี8กับ9เนาะนะคะอันนี้ก็เป็น ของวันพุธนะคะ จะมาบอแต่เก่ากับประมาณนี้ก็คือต้องถ้าเกิดเป็นวันพุธนี่ก็มาอยู่ดิท่านผู้ชมเขาก็มาจับเลขกำลังวัน กับเขาดีขึ้นกันนะคะ แต่ว่า แต่ละคนจะชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็ไปพิจารณาคัดกรองเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชม ว่าตัวเลข ศูนย์เนี่ยจะมาบ่เนาะนะคะ อันนี้เป็นเบิ้ลนะคะเบิ้ลเก่าๆก็00เนาะ22ก็ออกดีดีเนาะนะคะท่านผู้ชม จะมาอีกอยู่บ่22นี่คือจังเที่ยวดีแท้เนาะ เที่ยววันพุธนะคะ22นี่6คู่เด่นนะคะเด่น0วิ่ง0รู0 0 2 0 2นี่ก็มาบ่อยนะคะสำหรับ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะคะอันนี้02สำหรับวันพุธนะคะมาบ่อยอยู่ตัวนี้02 02อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าแอดมินบ่ได้จับ จับแค่6คู่เด่นนะคะ นะคะเด่น0รอง9เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ อัน02นี่ก็เป็นตัวรองอันนี้ก็เป็นทางเที่ยวนะคะเที่ยว วันพุธนี่ออกบ่อยก็มี02นี่แหละท่านผู้ชมก็04อันนี้แอดมินวิเคราะห์หวยก่อนนะคะมี02นะคะ04 10 0110ก็มาบ่อยแต่ว่าอันนี้มันมาเข้ากับสูตรกับเลขกำลังวันพอดีนะคะเด่น0นะคะรองเก่าเนาะนะคะแต่ว่าอันนี้ไอ้02นี่ก็อาจจะเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบ่ได้จับตัวเลขหลายคู่นะคะ ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ ก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบ ที่แอดมิน เฮ็ดสูตรมาแล้วได้ศูนย์นะคะ 0 0 2 0 4 0 1อันนี้แอดมินไล่ที่ว่าอันให้รูดศูนย์มีศูนย์อย่างนะคะ08นะคะ30 03 08นี่ก็คือเป็นอันรูดศูนย์อยู่แล้วเนาะนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางแต่ว่าบ่ได้เอามาเขียนให้หมดทุกตัวนะคะ03อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ สำหรับศูนย์เนาะ เขียนให้ครบกัน เลขคือเลขนี้หมายถึงว่าเยอะ ก็คือเขียน แนวทางที่เลขวันเที่ยวนะคะสำหรับวันพุธ ท่านผู้ชมเมืองเนาะมี02 03 04นะคะที่มาอีกคู่หนึ่งอีกตัวหนึ่งก็04นะคะ นี่04นะคะ 0นะคะ เอาที่มารับชมความพิชมนี่นะพิงๆปังๆเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะนะคะเอมี่กับไหนี้มีแนวทางมาฝากท่านผู้ชม0นะคะ สวัสดีค่ะ